ชนและประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือครับได้มีการร่วมบรรพชาภิกษุสามเณรถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ที่วัดลาดบำรุงตำบลทุ่งช้างจังหวัดน่านนายสุจิโรจน์คงเมืองในอำเภอทุ่งช้างก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนโดยมีพระครูวิจิตรธรรมโชติเจ้าคณะอำเภอทุ่งช้างเจ้าอาวาสวัดลาดบำรุงเป็นพระอุปัชฌาย์ครับเพื่อขัดเกลาอุปนิสัยของเยาวชนประชาชนให้มีจิตใจที่อ่อนโยนปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องทั้งคุณธรรมและจริยธรรมด้วยครับ
ส่วนที่วัดช่างเคียนนะคะ พระเทพปริยเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานพระอุปชาในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนจำนวน สามสิบห้า รูปค่ะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีรองเจ้าคณะตำบลช้างเผือกนะคะกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานท่ามกลางคณะเจ้าภาพผู้ปกครองร่วมพิธีรูปแบบ New Normal ที่วัดช่างเคียนค่ะตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ครับ